ตอนนี้พี่มาอยู่ใต้อุโมงค์ยักษ์ใต้กรุงโตเกียวเลยนะครับนี่คือเคล็ดลับที่ทำไมมหานครโตเกียวนั้นยังแห้งสนิทถึงแม้ว่าจะถูกจู่โจมด้วยพายุฝนขนาดหนักหรือแม้แต่เจอพายุไต้ฝุ่นมหาปลัยนะครับ ประเทศไทยเองเราทำรถไฟฟ้าใต้ดินซึ่งยากกว่าทำอุโมงค์รับน้ำรอระบายกรุงโตเกียวที่หนักหนาสาหัสก็ยังแก้ปัญหาน้ำท่วมได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดดูแล้วไม่ใช่ยากเกินความสามารถของวิศวกรนะครับที่นี่เขาทำได้มาตั้งหลายสิบปีแล้วครับ I am an engineer. วันนี้อยากจะเล่าเรื่องอุโมงค์กู้โลกหลายๆท่านก็รู้นะครับพี่เป็นวิศวกรอุโมงค์เป็นศาสตราจารย์ทางด้านนี้แล้วก็ทำงานวิจัยทางด้านนี้ที่จริงแล้วอุโมงค์เนี่ยเกิดขึ้นมาก่อนมนุษย์อีกนะครับมนุษย์ยุคแรกแสนสองหมื่นถึงแสนห้าหมื่นปีเนี่ยพวกเราก็อยู่ในถ้ำจะป้องกันสัตว์ร้ายภัยธรรมชาติฝนตกน้ำท่วมเพราะงั้นคนที่สร้างอุโมงค์เป็นคนแรกก็คือธรรมชาติแต่หลังจากนั้นแล้วมนุษย์เริ่มเรียนรู้แล้วใครที่โด่งดังเกี่ยวกับเรื่องวิศวกรรมอุโมงค์ยกให้เผ่าพันธุ์นี้เลยครับโรมันสิครับอุโมงค์ที่ทำโดยโรมันมีการออกแบบที่สวยมากๆออกแบบที่ดีมากๆอย่างอันนี้ก็คืออควาดัก นี่คือที่ส่งน้ำนะครับสวยมากส่งน้ำจากภูเขาและส่งมาเลี้ยงชุมชนได้เนี่ยแหละครับอุโมงค์ส่งน้ำที่เป็นรูปแบบอุโมงค์แรกของโลกโรมันก็เลยถือว่าเป็นต้นตำรับรู้จักการคำนวณรู้จักการใช้อาร์คโค้งเนี่ยในการสร้างอุโมงค์ส่งน้ำอุโมงค์ทุกอย่างได้เลย ถ้าเกิดถามพี่ต่อร่วมสมัยเนี่ยตีว่าร้อยสองร้อยปีพี่คิดถึงอุโมงค์อะไรมากที่สุด ตอบได้คำเดียวครับ อุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำเทมที่กรุงลอนดอนครับนี่คือสุดยอดของสุดยอดจริงๆครับอุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำเทมที่ลอนดอนมาร์คบูเนลถือเป็นสุดยอดของวิศวกรแห่งยุคมีความคิดว่าเราน่าจะทำอุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำเทมใช้ในการเดินทางสัญจรระหว่างสองข้างทางก็สามารถใช้รถม้าลอดใต้ได้ทำไมสะพานมีข้อจำกัดสมัยก่อนเรือสำเภาอ่ะสูงแต่งั้นจะทำสะพานเนี่ยต้องมาเปิดปิดเปิดปิดสมัยก่อนยังไม่มีเทคโนโลยีในการเปิดปิดงั้นเรือจะผ่านยังไงไม่สะดวกมาร์คมูเนลบอกผมอาสาจะทำครับจะขุดอุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำเทมเป็นอุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำเป็นครั้งแรกที่มีการจดบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เป็นร้อยร้อยปีอ่ะไม่มีอุปกรณ์อะไรอ่ะมาร์คมูเนลเนี่ยกล้าแค่ไหนเจ๊งครับพังระหว่างที่เครียดกำลังจะถูกยึดทุกอย่างไปนั่งปลงริมแม่น้ำเทมขุดๆไปเจอไส้เดือนเฮ้ยทำไมไส้เดือนเนี่ยถึงเข้าไปในดินได้อ่ะแล้วเวลาไส้เดือนขุดเข้าไปในดินก็ทำยังไงไส้เดือนนี่ก็จะยืดหดยืดหดแบบนี้ยืด หดโอ้โหบิงโกมาร์คบูเนลบอกลอดแล้วทำยังไงขยับทีละชิ้นเป็นไม้ครับขยับไปทีละชิ้นพอขยับไปแล้วเอาไม้ค้ำยันแล้วขยับตัวรองลงมาไปทีละชิ้นไปทีละชิ้นนั่นหมายความว่าวันหนึ่งนะต่อวันเนี่ยอาจจะไปได้เพียงสามสิบเซนหรือน้อยกว่าเพราะต้องค่อยๆกระดึบไปทีละชิ้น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 เพราะงั้นอุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำเทมใช้เวลาร่วมยี่สิบปีครับนี่คือต้นแบบของหัวเจาะอุโมงค์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกครับเรื่องนี้ที่พี่จะพูดว่าทำไมกู้โลกนะครับเพราะจากนั้นทำให้อังกฤษเนี่ยประกาศศักดาเลยว่าเป็นประเทศมหาอำนาจทางด้านเทคโนโลยีอย่างแท้จริงเมื่อคนเห็นเซอร์มาร์คบูเนลทำสำเร็จถึงแม้ว่าล้มแล้วล้มอีกหมดเนื้อหมดตัวแล้วกลับมายิ่งใหญ่เป็นเซอร์มาร์คบูเนลมันก็บอกว่าการที่จะเป็นวิศวกรที่ประสบความสำเร็จต้องเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้เพราะงั้นเราเห็นอังกฤษทำได้อาณาจักรออสเตรียฮังการีราชวงศ์ฮับบุกยอมแพ้ไม่ได้ครับก็เลยทำอุโมงค์รถไฟใต้ดินครั้งแรกในทวีปยุโรปนะครับเอเชียเนี่ยประเทศที่ไม่น้อยหน้าเลยเนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่าประเทศญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกเขาจะสร้างเมืองใต้ดินที่ให้คน หนึ่งแสนคนลงไปอยู่ใต้ดินได้ครับเขาจะทำยังไงครับเขาจะขุดลงไปเหมือนเป็นพีระมิดกับหัวเลยครับแล้วก็ให้คนไปอยู่และท่านจะไม่รู้สึกเลยนะครับว่าเหมือนอยู่ใต้ดินเพราะอะไรเพราะเทคโนโลยีทางด้านทีวี แอล อี ดี หรือตอนนี้เป็น Ultra เอช ดี โฟร์ เค แปด เค สี่ เค เนี่ยชัดกว่าสายตาเราถูกไหมฮะลองจินตนาการดูเดี๋ยวนี้เกาหลีก็นำแล้วผนังซัมซุงเห็นไหมทั้งผนังเลยอ่ะนึกว่าเราอยู่ในป่านึกเราอยู่ในแบบโอ้โหท่ามกลางหิมะหรือไปอยู่ยอดเขาเอเวอเรสต์ได้เลยต่อไปห้องใต้ดินเนี่ยจะห้องนิดเดียวแต่ท่านตื่นนอนมาท่านนึกว่าโอ้โหเราอยู่ที่ปารีสมีหอไอเฟลหรือไปอยู่ที่นิวยอร์กมีเทวีเสรีภาพหรือไปอยู่สวนอุยโนะที่มีดอกซากุระเพราะผนังรอบด้านเป็นจอ แอล อี ดี หมดวันนี้เราได้พูดถึงอุโมงค์ทำให้เกิดการพัฒนาของเมืองถ้าเกิดไม่มีอุโมงค์โรมันไม่สามารถขยายอาณาจักรได้เพราะไม่สามารถตั้งถิ่นฐานได้ถ้าเกิดเซอร์มาร์คบูเนลไม่อึดไม่ทนเนี่ยตลอด ยี่สิบ ปีสร้างอุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำเทมได้สำเร็จหรืออาณาจักรออสเตรียฮังการีก็กล้าที่จะสร้างรถไฟใต้ดินสายแรกยุโรปได้ซึ่งรัชกาลที่ห้าเสด็จพระราชดำเนินแล้วก็เปลี่ยนแปลงประเทศไทยประเทศไทยมีรถไฟเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อร้อยกว่าปีแล้วพระองค์ท่านเห็นยุโรปท่านก็คิดว่าประเทศไทยทำไมจะทำไม่ได้ ทำได้สิครับจนมาถึงญี่ปุ่นญี่ปุ่นเป็นประเทศเอเชียผมดำเหมือนเราทุกอย่างก็เหมือนกับเราแต่ทำไมถึงทำงานที่ท้าทายชนะประเทศในโลกตะวันตกได้แล้วประเทศไทยล่ะครับทำไมเราจะสู้ไม่ได้สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์หลับฝันดีนะครับขอบคุณมากนะครับ